กราบนิมนต์พระอาจารย์สนทนากับญาติโยมสักเล็กน้อยค่ะ
เจริญพรญาติโยมทุกคนเนาะวันนี้เรา เรื่องของสกทาคามีนะ ที่เป็น เรื่องที่เราจะแจกวันนี้นะขอแถมไปเลยเนาะต่อเนื่องนะ
ดีค่ะ
ว่าบริษัทอยู่กันพร้อมแล้วนะ เราเห็นว่าปีนี้ก็สีสันเหมือนเดิมสีสันเขียวเหลืองแดงขาวเนี่ย มาจาก ที่พระเจ้าทรงบัญญัติ ว่าเทวดาชั้นกามภพเนี่ยเขาจะมี ผิวพรรณเขียวอาภรณ์เขียวเครื่องประดับเขียว ผิวพรรณแดงอาภรณ์แดงอาภรณ์คือเสื้อผ้าเครื่องประดับแดง นะ แล้วก็ผิวพรรณเหลืองอาภรณ์เหลืองเครื่องประดับเหลือง แล้วก็ผิวพรรณขาวอาภรณ์ขาวเครื่องประดับขาวนะ นั้น นี่คือสี่สีของเทวดาชั้นกามภพ นะดังนั้นเทวดากามภพจะมี สี่สีอย่างนี้เราก็ ใส่สีตามที่พระเจ้าทรงบัญญัติ แล้วพระเจ้าบอกให้ภิกขุดูว่าถ้าเธออยากรู้ว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์เนี่ย เขาแต่งกายกันประมาณไหนให้ดูเจ้าลิชวี ที่กำลังเดินทางมาหาตถาคตเนี่ย นะก็จะมีกลุ่มของเจ้าลิชวีเนี่ยกำลังเดินทางมาแล้วก็พวกนี้ก็จะทาผิวพรรณเขียวเหลืองแดงขาวเหมือนกับเทวดาชั้นดาวดึงส์เลยแล้วก็เครื่องประดับเขาก็แบบนั้นนะ เนี่ย ดังนั้น อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้พวกเราเห็นว่าเราพยายามทำตามพระสูตรที่พระเจ้าทรงตรัสทรงบัญญัติดังนั้นเหตุปัจจัยต่างๆเนี่ยจะอิงพระสูตรหมดว่าพระเจ้าทรงตรัสอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเราก็จะทำตาม นะ ทีนี้ สกทาคามีคือพวกไหน วันนี้เราแจกผังสกทาคามีปีที่แล้วแจกไปแล้วนะ
แจกเป็นหนังสือค่ะ
แจกหนังสือนะปีนี้จะแจกผังเพื่อให้เราได้เห็นเค้าโครงแล้วก็นำไปเผยแผ่ได้ง่ายจะนำ keyword ของพระเจ้าในแต่ละพระสูตรเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับสกทาคามีมา สกทาคามีเป็นอริยบุคคลขั้นที่สองที่ ละสังโยชน์ได้เท่ากับโสดาบันนั่นเอง นะ แต่ราคะโทสะโมหะเนี่ยเบาบางลง กิเลสของเขาที่เขากำลังจะละเนี่ยก็คือส่วนของทิพพากามากามอันเป็นทิพย์ นะ แล้ว ที่พระเจ้าบอกว่าเขาจะกลับมาสู่โลกนี้คราวเดียวอันนี้แหละคือ question mark ที่เราจะสงสัยว่า อันเนี้ย
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ไหนโลกนี้คือโลกไหน เราก็สืบค้นไปจนกระทั่งเจอว่า โลกที่สกทาคามีจะกลับมาเกิดก็คือ เทวดากามภพเท่านั้น นะ เทวดารูปภพอรูปภพไปไม่ได้เพราะติดเรื่องสังโยชน์ที่เขาเป็นกามโยคะ กามโยคะยุตโตยังประกอบอยู่ด้วยกามนะดังนั้นเขาขึ้นไปรูปภพไม่ได้อรูปภพไม่ได้ ติดด้วยสังโยชน์แล้วติดด้วยสมาธิถามว่าไปด้วยสมาธิในแบบปุถุชนได้ไหมเพราะปุถุชนก็ทำสมาธิขึ้นไปเป็นเทวดาชั้นรูปอรูปได้แต่ไปไม่ได้เพราะพระเจ้าบอกว่า สกทาคามีมีกำลังสมาธิแค่มัตตโสการีคือแปลว่าพอประมาณ ดังนั้นสกทาคามีตะกายขึ้นภพสูงไม่ได้คือรูปภพกับอรูปภพ แต่ภพที่เขาพ้นแล้วคืออะไรคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยเพราะเขามีคุณสมบัติเท่ากับโสดาบัน เป็นผู้ที่พ้นแล้วจากอบายทุกขติวินิบาตนรกนะ ก็เหลือมนุษย์กับ เทวดากามภพสองอันว่า มาวัดกันว่าเขาจะไปเกิดที่ไหน แต่ปรากฏว่าโสดาบันเนี่ยเป็นผู้ที่ ยังอยู่ในกามและโสดาบันเก่งที่สุดคือเอกพีชี เอกพีชีเนี่ยเขา เกิดในมนุษย์คราวเดียว เมื่อเขาเกิดในมนุษย์คราวเดียวเนี่ย แล้วอินทรีย์ของ อินทรีย์คือกำลังของสกทาคามีจะไปเท่ากับโสดาบันเอกพีชีไม่ได้ ดังนั้นเขาต้องเลย ส่วนที่เลยจากมนุษย์แต่ไม่ถึงพรหมก็คือเทวดากามภพ ดังนั้นนี่คือภพเดียว มีตัวอย่างใช่ไหม วันลองโชว์หน่อยนะ ขอโชว์นิดหนึ่งนะ อันนี้คือ ผังสกทาคามี เราก็จะโยงบุคคลตกน้ำ7จำพวกมาซึ่งพุทธเจ้าจะบอกตั้งแต่ว่าคนบางคนเนี่ยตกน้ำคราวเดียวแล้วจมเลยพวกนี้ทำอกุศลอย่างเดียวเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ไปอบายอย่างเดียว ผุดขึ้นอันที่สองผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจม พวกนี้ทำกุศลได้นิดนึงแล้วตกต่ำลงไปต่อ ไม่มีกำลังรักษากุศลเอาไว้ พวกที่สามทำกุศลแล้วนะคงไว้ได้แต่ไม่ก้าวหน้าแต่ไม่ตกต่ำ ทรงๆอยู่ได้ นะพวกนี้ก็เป็นบุคคลผู้ที่ตกน้ำแล้วลอยตัวอยู่ได้ อีกพวกหนึ่งเนี่ยลอยตัวแล้ว เหลียวดูรอบๆแล้วเห็นฝั่ง พวกนี้พระองค์บอกว่าเป็นโสดาบัน เพราะเราเนี่ยจะว่ายเนี่ยไม่ใช่ว่ายออกจากฝั่งเราต้องว่ายเข้าหาฝั่ง ดังนั้นโสดาบันเนี่ยแค่เหลียวดูรอบๆแล้วเห็นฝั่งรู้ทิศทางแล้ว นั่นคือเขาเข้าสู่สัมมาทิฏฐิตกกระแส เนี่ยได้แค่นี้ ยังลอยตัวอยู่และเห็นฝั่ง จากนั้นพอสกทาคามีปุ๊บพวกนี้ว่ายเข้าหาฝั่งละ เป็นบุคคลที่ว่ายน้ำนี่ตอนนี้เรากำลังสนใจตรงนี้พวกว่ายเข้าหาฝั่ง นะ ตกคราวเดียวจมเลยผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่ผุดขึ้นลอยตัวอยู่แล้วเหลียวดูรอบๆแล้วเห็นฝั่งนะบาลีใช้3คำลอยตัวอยู่ได้ เหลียวดูรอบๆและเห็นแจ้งเห็นแจ้งคือเห็นฝั่งนะ พวกนี้สกทาคามีคนว่ายน้ำไม่ใช่คนลอยตัวดังนั้นอินทรีย์ของสกทาคามีนั้นเลยโสดาบัน นะในเมื่อโสดาบันเนี่ย เป็นมนุษย์คราวเดียวเอกพีชีเก่งที่สุดแต่สกทาคามีต้องเก่งกว่าเอกพีชี ดังนั้นเขาต้องเหนือกว่า โสดาบัน ภพภูมิที่เขาเหนือกว่าแล้วเหลืออยู่ขวางกั้นก่อนจะถึงความไม่มีกามก็คือเทวดากามภพ ดังนั้นงานของสกทาคามีคือทำลายกามอันเป็นทิพย์ กามอันเป็นทิพย์ถ้าเป็นสกทาคามีในมนุษย์คืออะไรคือการทำลายความคิด ความคิดในทางกามขึ้นมาปุ๊บทิ้งทิ้งทิ้งตลอดพวกนี้สกทาคามี เดินทิ้งความคิดละ นะเป็นอย่างนี้จากนั้นก็เป็นอนาคามีคือพอสิ้นกามพวเนี่ยกามโยคะวิสังยุตโตพวจะเป็นอนาคามี แล้วก็ สุดท้ายคืออรหันต์นะ นี่เราก็อันนี้เป็นพระสูตรที่เกี่ยวข้องภพที่สกทาคามีไปไม่ได้กับภพที่ไปได้แล้วก็ชั้นต่างๆนะ อันนี้เราจะได้รับแจกวันนี้ นำไปศึกษาแล้วก็เผยแผ่ประกอบกับหนังสือที่เราได้รับไปปีที่แล้วได้ ส่วนผังจิตมโนวิญญาณถูกต้องเหมือนเดิมแต่เราจะเพิ่มข้อมูลเข้าไป ให้แน่นขึ้นจะเห็นว่าข้อมูลยิ่งเจอยิ่งแน่นและก็จะสอดรับไม่มีการขัดแย้งกัน นะ อันนี้มีสองหน้านะมีสองหน้า นะ อันนี้จะเป็นระบบสังสารวัฏทั้งระบบ อันนี้ใช้ประมาณ30กว่าพระสูตรนะในการเชื่อมโยงกันดึง keyword มานะ อันนี้เป็นระบบที่ อสังขตาธาตุหรืออสังขตะ เป็นธาตุเดิมที่พวกเราทุกคนเป็น แต่นั้นความเป็นตัวตนของเราเนี่ยเวียนว่ายใน สังสารวัฏเนี่ยกามภพรูปภพอรูปภพเนี่ย นะ คราวนี้โชคดีได้มาเป็นมนุษย์กันซึ่งเกิดได้ยากมากก็ ยึดถือเป็นตัวตนได้แค่100 กว่าปีพวกเราก็ต้องตาย ตายไปเสร็จปุ๊บ สัตว์ยึดมโนจิตมโนวิญญาณเป็นหลัก สัตว์ก็จะยึดมโนดวงใหม่ มโนดวงใหม่จะมีอาการเหมือนแสงที่พระเจ้าตรัสสุริเยที่ส่องเข้าไปทางเรือน นะของชาวบ้านเนี่ยปุ๊บก็จะมีอาการโน้มไปกระทบกับ ฉากคืออารมณ์ เกิดเป็นวิญญาณกิริยาที่รู้แจ้งวิญญาณปรากฏคือจิตเกิดจิตผูกติดกับอารมณ์ นะ สร้างภพสร้างอัตภาพขึ้นมา ดังนั้นถ้าเป็นการเกิดใหม่ตรงนี้ จิตสุดท้ายเราเกาะอารมณ์ใดสัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไป อันเป็นอัตภาพที่มีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีดังนั้นพระเจ้าจึงให้เราระวังความคิดให้มากถ้าคิดอกุศลปุ๊บนี่บอกพระเจ้าบอกรีบทิ้งให้ไวที่สุด เหมือนไฟกำลังลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าเรา นะ อันนี้ ดังนั้นเราก็จะทราบวิธีในการที่จะ ใช้ชีวิตของเราเพื่อให้ได้คติที่ดีจนสุดท้ายเนี่ยปรินิพพาน นะ ดังนั้น งานที่จะ เป็นอริยบุคคลเนี่ย เป็นช้อยเลือกไม่ได้ละ เน้นว่าต้องทำชาตินี้ต้องเป็นอริยบุคคลให้ได้ เหตุผลเพราะถ้าไม่ได้เนี่ยพระเจ้ายืนยันว่าเราต้องไปเกิดในทุคติอีกแน่นอน ถ้าใครยังไม่ได้อริยบุคคลหรือ มีข้อธรรมคุณสมบัติที่เพียงพอต่อการบรรลุธรรมในภพหน้า นะ ถ้ายังไม่ได้เนี่ย ต้องไปวนในสามคติข้างล่างอีกคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ซึ่งมี ปริมาณสูงมากนะคือเท่าดินมหาปฐพีผู้ที่รอดเนี่ยมีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บ นะแล้วก็ พระเจ้าเราพูดผิดไม่ได้ด้วยนะพระเจ้าเราพูดหลุดออกจากปากแล้วเนี่ย ตรงจริงตลอดกาลเป็นอากาลิโกนะนี่เรื่องจิตมโนวิญญาณผังเดิมยังใช้ได้อยู่นะแต่ผังใหม่นี้จะ เพิ่มข้อมูลให้แน่นขึ้นนะ
สองด้าน
จากนั้นก็เป็นผังอนาคามีเหมือนเดิมเพียงแต่พับแล้วก็ผังภพภูมิเหมือนเดิม นะเพียงแต่เรา พับนะทำเป็นแผ่นพับเพื่อให้ อาสาสมัครรัตนห้านั้น ทำงานได้ง่ายขึ้น นะ ความเป็นรัตนห้าก็คือ แก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลกคือคนที่เผยแผ่คำตถาคต พระองค์บอกรัตนห้า นะหนึ่ง ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะเป็นรัตนห้าสอง ผู้ที่ประกาศคำตถาคตหรือผู้ที่แสดงธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้ว สามผู้ที่ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมสี่ผู้ที่รู้แจ้งในคำของตถาคตห้าผู้มีความกตัญญูกตเวที นะห้าบุคคลนี้เป็นแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลกนะ และนอกจากนั้นคนที่ประกาศคำตถาคตหรือแสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ดีแล้วเนี่ย ยังจัดเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกสามพวกคือหนึ่ง พระพุทธเจ้าสองผู้ที่ประกาศคำตถาคตสามผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที นะคนที่จะกตัญญูคือรู้คุณคนและกตเวทีคือตอบแทนคุณคนเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าหาได้ยากในโลกเหลือเกิน นะ ดังนั้น ภูมิของคนกตัญญูเป็นภูมิของสัพบุรุษและเป็นสุคติภูมิ นะคนที่มีความกตัญญูจะไปสู่สุคติ นะ
ฟังกี่ทีก็ยังไม่เบื่ออาจารย์
ถ้าผู้เก่าเราก็จะเป็นเรื่องซ้ำๆ แต่คำพุทธเจ้าเนี่ยฟังซ้ำได้และพุทธเจ้าให้ฟังซ้ำจะได้แง่มุมที่ลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นไปเรื่อยๆ และถ้าเราเคยเสพครบเราจะรู้สึกว่าแปลกว่าคำพุทธเจ้าเนี่ยยิ่งอ่านยิ่งชอบยิ่งประทับใจแล้วยิ่งได้ข้อมูลที่ลึก ดังนั้นจะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยติดนะ ติดที่จะอ่านแล้วก็ฟังแต่คำพระพุทธเจ้านะ แล้วก็อานิสงส์อย่างที่ หลายๆคนได้ประจักษ์ วันนี้น่าจะนับว่าเป็นหลายร้อยแล้วก็อาจจะหลักพันที่ ได้ผลจากความเป็นอากาลิโกในคำของพระศาสดาคือในช่วงมรณกาเล ถ้า ผู้ใดได้ฟังคำของพระองค์ สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำจะสิ้น นะ สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำสิ้นแล้วได้อะไร พระผู้มีพระภาคบอกว่าคติเขาจะมี7แบบ เรียกว่าปุริสคติ7ปุริสคติ7เนี่ย6แบบปรินิพพาน ปรินิพพานเฉือนเวลากันนิดๆหน่อยๆพวกแรกเรียกอันตราปริพายีพวก2เรียกอุปหัจจะ ปริพายีพวก3เรียกว่าอสังขารปริพายีพวก4คือสสังขารปริพายีพวกต่อมาคืออุทธังโสโตอกนิฏฐคามี แย่ที่สุดอินทรีย์อ่อนที่สุดคือ ไปเกิดในสุทธวาส ชั้นที่5สุทธวาสภพเนี่ยเป็นภพที่ ไม่มีปุถุชนไปเกิดจะมีแต่อริยบุคคลเท่านั้น นะ ดังนั้น จะไปเกิดในชั้นที่5คือชั้นสุทธวาสเป็นชั้นที่ สังโยชน์5เบื้องต่ำสิ้น นะบาลีใช้คำว่าปัญจันนางโอรัมภาคิยานังสัญโยชนานังปริคยา5เบื้องต่ำสังโยชน์สิ้นตรงๆเลย นะ อันนี้ก็คือผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ที่พวกเราจะได้รับ จากการเสพคบคำของศาสดาเราเองนะในนั้นไม่ใช่คำของใคร ในหนังสือซีดีเราจะไม่นำคำของใครนอกจากของพระศาสดา แล้วเราก็ มีไทม์ไลน์ให้ข้างหลังหนังสือว่าที่มาที่ไปของคำในหนังสือเนี่ยมาจากไหน ถอยไปจนถึงยุคพระเจ้าโศกมหาราชนะเราจะมีประวัติศาสตร์ที่เป็นข้อมูลจริงณปัจจุบันนี้นะถ่ายรูปไปให้ดูเสร็จนะ แล้วก็ จะ บรรจุลำดับการสืบทอดพุทธวจนะเนี่ยเข้าอยู่ในด้านหลังหนังสือด้วยว่า
ทุกเล่มเลย
ทุกเล่มจะมีให้ทุกเล่ม แล้วก็จะมีความสำคัญในคำพระศาสดาว่า10เหตุผล นะที่พระเจ้าทรงบอกไว้ว่าทำไมต้องฟังคำพระองค์นะ การหลุดพ้นเนี่ยต้องฟังคำพระองค์อย่างไรนะ
อันนั้นก็ใช้ได้ดีในการที่จะไปเผยแพร่นะคะ
ในการไปเผยแผ่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผู้ที่เผยแผ่ก็ให้พิจารณา ดูกาละอันควรนะตามกำลัง นะตถาคตเป็นเพียงผู้บอก เราก็มีหน้าที่บอกเท่านั้นบอกบอกบอกไปเรื่อยๆนะ ให้เขาได้สดับให้เขาได้ยินได้ฟังตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ